คันนี้คือ DPF ตันหมดเลย ทุกคัน มีคันหนึ่งเครื่องพังไปรอบหนึ่งแล้ว คันนี้ใกล้แล้วนะครับ ตันไปแล้ว คันนี้ก็ตันเหมือนกัน GLC 250 รถมีอาการสั่นเล็กน้อยนะฮะ Air 4 สูงผิดปกติ Air 4 ก็คือตัวนี้ตัวอ่านค่าอากาศนะครับ จะได้ไปบอกให้กล่อง ECU ทำส่วนผสมระหว่างอัตราส่วนระหว่างน้ำมันกับอากาศให้มันเหมาะสมนะฮะ ตัวนี้เป็นหัวฉีดชนิดเปโซ เดี๋ยวเรากำลังจะถอดขึ้นมา ลูกค้าไปแล้ว ลูกค้าทิ้งรถไปแล้วนะครับ แล้วก็มีสวัสดีพี่จากขอนแก่นด้วยเป็นซันยองสตาร์วิกโอ้ยหัวฉีดระบบเปียโซ แม่ขาวนวลนิ่งกริบเป็นหัวฉีดของรถเบนซ์นะครับ อันนี้เป็นระบบเปียโซ ก็ ไหลกลับนี่ตั้งนานแล้วเนี่ยเป็นนาทีแล้วยังไม่ลงเลยนะอ้าวเดี๋ยวขอดูระยะยกหน่อยครับ เสียงนิ่งกริบ แจ๋วเดี๋ยวเราไปตวงซีซีดูคันนี้มีสั่นนิดๆนะฮะแต่ว่า เห็นหลักๆเลยมี Air 4ค่าเพี้ยนๆไป ระดับหนึ่งเลยนะฮะ สำหรับหัวฉีด ของเปโซคันนี้นะครับ ก็น้ำมัน เนี่ยซีซีปกติอยู่ที่เท่านี้นะฮะ11ซีซี10ซีซี11ซีซีนะ แต่ว่ามีอยู่สูบหนึ่งนะครับอยู่ที่7ซีซีอาการสั่นเล็กๆเนี่ยผมว่าชัดเลย หัวที่4เนี่ยฉีดน้อย ไอ้นี่แหละ ปัญหา โอเคเดี๋ยวจัดการให้ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมต้อร้านหัวฉีด BKK นะครับตอนนี้ก็ที่เห็นปัญหาของคันนี้ที่มันสั่นดุกดิกดุกดิกนะครับหน่อยๆก็ สาเหตุคือน้ำมันน้อยสูบหนึ่งเราก็ต้องเปลี่ยนปลายหัวฉีดเข้าไปหัวเดียวนะครับก็ทำเสร็จเรียบร้อยแต่ว่ารถไม่อยู่ให้รีวิวและออกไปข้างนอกมานะฮะก็ฝากด้วยครับเพื่อนๆที่สนใจ ติดต่อสอบถามหรือว่าเช็คอาการรถเช็คอาการหัวฉีดมีอาการ ดังที่กล่าวไปนะครับข้างต้นก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ 0995597996 ร้านอยู่พุทธมณฑลสาย 2 เปิดจันทร์ถึงเสาร์นะครับ9 โมงถึง6 โมงนะครับฝากด้วยครับสวัสดีครับ